I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of
จะเป็นเคสใสเลยเนาะ อย่างที่ insert ไปนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดู หลังจากที่ใช้งาน
Appreciate my standing, go out of this world and right on time.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมี Channel เนาะ วันนี้เรามา แกะตัว iPhone ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีกำลังทำคลิปอยู่ แล้วก็มีคนที่ดูคลิปแล้วก็เม้นต์มาในช่องนะครับ ว่าเราใส่เคสตัวนี้ไปแล้วมีปัญหาอะไรไหมนะครับสำหรับตัว Clear Clear Case ตัวนี้นะครับ นี่นี่เป็นเคสใสของ ไอโฟน สิบสอง Pro Max ที่เรามีอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นปัญหากันมากเรื่องของการใส่เคสแล้วก็ถอดเคสนะครับ นี่คือเคสมันจริงๆมันแข็งมาก แล้วก็เวลาใส่อะครับ มันก็ใส่ยากแล้วก็ถอดยากนะครับ ส่วนปัญหาก็คือมันจะมีฝุ่นเข้าไปเนาะ เราจะต้อง อ่า จะว่าไง ก็คือถอดเคสออกมาบ่อยๆ เพื่อจะเช็ดในส่วนของตัว iPhone นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นรอยเนาะ ตอนนี้ฟิล์มเราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เป็นรอยนิ้วมือ อาจจะต้องเดี๋ยวหาฟิล์มใหม่ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ชอบที่เคสอันนี้มันปกป้องกล้องได้นะครับ ส่วนตัวปิดเลนเราก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ใช้งานตามปกติ แต่ว่าก็ระมัดระวังอยู่นิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ส่วนมากวิธีการแกะเราจะแกะ จากทางด้านหลังด้านข้างตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ปกติผมจะแกะตัวนี้ออกมา ชึบ แกะยากเหมือนกันนะทุกคน คือปกติแกะเองจะ เนี่ยครับ มันก็จะใช้มือในส่วนของการ ดึงออกมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ อ่า เนี่ยก็จะหลุดออกมาแหละ หรือใครมีวิธีแกะที่ง่ายกว่านี้ก็ลองแชร์เข้ามาหน่อยนะครับ เพราะปกติผมจะแกะข้างล่างก่อน แล้วก็พยายามแบบ อ่า ทนุถนอมปุ่มด้านบนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ค่อย ค่อยๆดึงออกมา แต่ปกติจะแกะแล้วก็แบบดึงออกมาอย่างนี้นิดหนึ่งนะครับ อาจจะด้วยมุมกล้องเนาะ ก็เลยทำให้แกะยากนิดนึง ปกติจะแบบ แกะจริงจังมากกว่านี้ อันนี้ลองแกะให้ดูก่อน ด้านหลังนะครับ ยังสวยอยู่เลย นี่นะ เราไม่ได้ติดฟิล์มข้างหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวกล้อง ว่ากล้องมันยังสวยอยู่ไหม นี่นะครับ อ่า นี่ให้ดูกล้อง ยังไม่เป็นรอยนะครับ ข้างหลังเราก็ยังไม่เป็นรอย ชึบ แต่แกะรีวิวให้บ่อยๆก็ไม่ได้นะทุกคน กลัวเครื่องพังเหมือนกันนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวเรามาสำรวจพร้อมกันว่ามันจะเป็นรอยไหมเนาะ ตัวเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือสายชาร์จ คือทุกคนมีปัญหากันมากเลยนะครับ มันจะเป็นรอยง่ายเนาะ เวลาเราชาร์จแบตอะ เอ่อ ค่อนข้างที่จะระมัดระวังเวลาที่แบบเรา <coughs> เอ่อ <coughs> โอเค นี่ติดโควิดมาหรือเปล่าเนี่ย อ่า เวลาที่เราไปเที่ยวมาครับ เราก็ไม่ได้พกในส่วนของตัว fast charge ตัวนี้ไปด้วย เนาะ บางทีก็ลืมนะครับ เราอาจจะระมัดระวังในการเสียบสายชาร์จข้างหลัง เพราะว่ามีคนที่เป็นรอยแล้วนะครับ จากตรงนี้ เนาะ แนะนำให้ใช้ในส่วนของตัว fast charge ที่เป็น wireless charge ดีกว่านะครับ พวก wireless charge แล้วก็พวก MagSafe นะครับ MagSafe ก็ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องว่า อ่า บางคนจะเป็นรอยตรงนี้แล้วอะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะอะไรนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเขาติดฟิล์มด้านหลังเนาะ หรือว่าไม่ได้ติดอะไรเงี้ย เนี่ย ต้อง ต้องดูเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเคสก่อน นี่คือเคสใสของเรานะครับ เดี๋ยวลองเช็ดให้ดูเนาะตอนนี้เคสเรามีแค่ตัว อ่า Clear Case อันนี้อันเดียวนะครับทุกคนยังไม่ได้ซื้อเคสเพิ่มเนาะ อาจจะต้องรอก่อน นี่ยังใช้ตัวนี้ยังรู้สึกว่าแบบคุ้มอยู่เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มั้งใช่ไหม จากคลิปที่แล้วที่บอกราคาไปนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คราคาอีกทีนึง นี่นะครับ ส่วนตัว ตัว MagSafe เราก็ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวรอโปร สิบสอง สิบสอง ละกัน เราจะลองกดซื้อกันนะครับ นี่ นี่คือ เจ็ด วันที่เราใช้งานมานะครับ จากตัวเคสเนาะ นี่เดี๋ยวพามาสำรวจตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเช็ด เช็ดให้ดูขอบข้างก่อนเนาะ นี่ นี่คือขอบด้านข้างของเรานะทุกคน ยังไม่เป็นรอยนะครับ นี่คือแกะให้ดูสดๆเลย แล้วก็เช็ดให้ดูเลย ถือว่าโชคดีของเราเนาะ ที่แบบยังไม่เป็นรอย แต่ว่าคนอื่นเป็นรอยแล้วไม่แน่ใจว่าอยู่ที่การใช้งานหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวดูไปทีละมุมนะครับ นี่เช็ดให้ดูแบบทีละมุมเลยนะครับ นี่คือด้านบนก็ยังไม่เป็นรอยนะครับ ใส่ไฟให้ดูก็ยังสวยอยู่ ยังได้อยู่ อาจจะเป็นแบบรอยนิ้วมือนิดนึงแหละ แต่มันก็ยังพอไหวอยู่ ไม่ถือว่าแบบเป็นรอยขนาดนั้นนะครับ หรือในกล้องใครเห็นเป็นรอยไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าดูด้วยตาเปล่ามันไม่เห็นนะครับ นี่ ดูด้วยตาเปล่าเราก็ยังถือว่าแบบสวยอ่ะ ยังเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเกิดจากการใช้งานเนาะ มันก็เป็นรอยนิ้วมือได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเช็ดตรงนี้ให้ดูอีกทีบางทีมันก็เกิดจากการใช้ผ้าเช็ดนะครับ เวลาเลือกผ้าเช็ด ก็ต้องเลือกให้ดีๆหน่อย ที่เป็นแบบผ้านุ่มๆนะครับ มันจะช่วยได้ นี่ ด้านข้างเราก็ยังไม่เป็นนะทุกคน อาจจะเป็นฝุ่นบ้าง ตัวนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ถ้าไปขายก็ยังได้อยู่ อ้าว ไม่ใช่ ใช้เครื่องยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ขายหรอก เพราะว่าเราซื้อมาทำงานนะครับ มันตัดต่อคลิปวิดีโอได้ เนาะ พกง่าย เวลาไปรีวิวข้างนอกนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ถ่ายได้เลยอ่ะ นี่คือสุดท้ายด้านตัวชาร์จเราก็ยังสวยอยู่ สวยอยู่ก็แปลว่าสวยแหละ นี่นะครับ สวยสวย ของเรายังไม่เป็นรอยนะครับ จึ๊บ ก็เป็นรอยนิ้วมือตามปกติ ตอนใส่ก็ค่อยเช็ดนะครับ เช็ดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ โอเค ก็อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้บอกว่าตัวนี้มันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ว่าจะใช้เคสตัวไหน เพื่อให้ได้ในส่วนของการดูแลเครื่องที่ดีที่สุดของเรานะครับ ส่วนเคสก็เดี๋ยวลองดูข้อมูลเรื่องเคสแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวให้อีกทีนึงนะครับ หรือถ้าเจ้าของร้านคนไหนสนใจให้เราลองใส่เคสรีวิวก็ส่งมาได้นะครับ ลองเม้นต์มาแล้วก็ส่งเข้ามาทักมาในเพจเที่ยวตามหมีก็ได้นะครับ Facebook เนาะนี่แอบขายของนิดนึง โอเค ก็เครื่องก็ยังสวยอยู่นะครับ สรุปแล้วเนาะ ส่วนฟิล์มเราก็ติดฟิล์มแบบธรรมดาอยู่ ยังไม่ได้แบบเป็นฟิล์มกันรอยนิ้วมือเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยทำให้แบบเป็นรอยนิ้วมือง่ายเนาะ โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ให้ดูในส่วนของตัวเวลาแกะเคส แล้วก็เวลาของตัวเครื่องเวลาใส่นะครับ เนี่ยบางคนคือแบบตรงนี้มันจะหักไปแล้วนะครับ ตอนใส่ตอนถอดเนาะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ แต่ที่ชอบก็คือเวลาเราใส่ไปแล้วอะ มันจะเห็นในส่วนของตัวเครื่องอะที่เป็นสีทองแบบชัดเจนมาก เราก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ตัวนี้ไปก่อน ยังไม่ได้เปลี่ยนเคสที่เป็นเคสหนังหรือว่าเคสซิลิโคนนะครับ จริงๆก็อยากได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อน ถือว่าก็จะได้เห็นในส่วนของตัวสีทองได้ชัดเจนด้วยนะครับของตัวเครื่อง โอเค คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรเดี๋ยวลองเม้นเข้ามาดูให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะแกะเครื่องถ้ามีเวลาว่างไม่ได้ออกไปรีวิวที่ไหนก็ เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวให้ดูหรือว่าถ้าถามเข้ามาแล้วแบบเราทำได้ เดี๋ยวเราจะทำที่โรงแรมเลยนะคะ เวลาแบบไปถ่ายรีวิวอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคครับ ส่วนตัวกล้องเดี๋ยวมารีวิวแน่นอนว่ารูปภาพที่ถ่ายออกมา มันจะสวยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
Be your girl. Do you like me? Do you like me, my boy? I wanna be.